อืมพี่น้อง วิธีอ่อมกบเด้อพี่น้องเด้อ ไม่ได้ เอาไอ้ อ่อมกบใส่บวบเด้อพี่น้องเด้อ ใส่บวบใส่มะขี้ลาวพี่น้องใส่มะเขือพี่น้องหอมๆเลยเด้อพี่น้องเด้อ อืมพี่น้อง สีสันน่าทานไหมจ๊ะ หอมๆเลยพี่น้อง สีสันน่าทานไหมจ๊ะ แซ่บๆสุกแล้วก็ ตักเสิร์ฟ อ่อมกบใส่บวบเด้อพี่น้องเด้อใส่ผักชีลาว ใส่มะเขือพี่น้อง แซ่บๆเลยพี่น้องเอ้ยใส่น้ำปลาร้าเด้อพี่น้องเอ้ย แซ่บนัวแซ่บนัวเลยพี่น้องเอ้ยอ่อมกบ จวดๆพี่อ้วนเด้อแซ่บๆสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมเป็นกำลังแรงใจให้พี่อ้วนนะครับเนาะ ไม่ว่าในประเทศหรือต่างประเทศนะครับที่เข้ามารับชมขอให้มีความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเอ้ยลำลำเลยกันทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับเนาะ วันนี้พี่อ้วนได้อัน อ่อมกบเด้อพี่น้องเอ้ย เอาแต่เนื้อเลยพี่น้องลอกหนังเอาอย่างดีเลยพี่น้องเอ้ย หอมแซ่บๆเลยพี่น้อง โอ้สุดยอดสุดยอด ดูพี่น้อง หนังมันพี่น้องหนังกบพี่น้องทอด ตากแดดทอดดีๆเลยพี่น้องหอมๆเลยพี่น้อง แซ่บ ข้าวเหนียวพี่น้องข้าวเหนียว อืมแซ่บพี่น้อง อืม เนื้อมาอ่อมพี่น้อง หนังมาทอด เอา หนังกบ โอ้มาพี่น้องมาทางไกลทางไกล มากินอ่อมกบแล้วพี่อ้วน อืม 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 กระดูก อืมเคี่ยวถูกกระดูกพี่น้อง อืมน้ำนัวครับพี่น้อง สีข้าวเหนียว อืมพี่น้อง มาเด้อมาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ ของแซ่บ กระดูกใหญ่เนี่ยกินง่ายพี่น้อง สับดีๆครับตอนใหญ่ๆเนี่ยพี่น้อง แล้วกินกินง่าย กระดูกก็ออกง่ายพี่น้อง เอาซุกแซ่บเลยพี่น้องเลย อืม อืมพี่น้อง ขาตุ้ย ขาตุ้ยพี่น้อง อืม จับนัว หนัง หนังกรอบๆเลยพี่น้อง เอาไว้แก้มเอาไว้เป็นกับแก้มพี่น้องอันนี้ เอาไว้กับอย่างดีเลยพี่น้อง พี่น้องครับ กระดูกใหญ่ดีพี่น้อง กระดูกใหญ่ก็กินง่าย พี่น้อง อืม พี่น้อง ขาตุ้ย อืม อืม น้ำแซ่บแซ่บเลยพี่น้องเลย อืม อืม อืมพี่น้อง ขาตุ้ยขาตุ้ย ขาตัวใหญ่ โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องเลย ขาตัวใหญ่แซ่บ อืม อืมพี่น้อง ขาตัวใหญ่ กินง่ายพี่น้อง ตอนใหญ่เนี่ยกินง่าย อืม ถ้าซับตอนน้อยมัน มันกินยากพี่น้อง มันกระดูกมันแข็ง อืม อืม พี่น้อง มะเขือ มะเขืออัน บวบพี่น้อง ผักชีลาว ใส่ผักชีลาวหอมๆเลยพี่น้องเลย อืม อืม น้อง อืม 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 เดี๋ยวเรือนี่ไปตากล้องนิดนึงเนาะครับเนาะ อันนี้ไว้ให้ตากล้องกับแก้มพร้อม แกงอ่อมกบก็แซ่บเด้อพี่น้องเด้ออย่าว่าไม่แซ่บ แซ่บนัวแซ่บนัว มีหนังทอดพร้อมพี่น้องอันนี้ เอาไว้ถ้าเป็นอัพแอมพี่น้อง พี่อ้วนกินไม่สวยไม่งามก็ต้องขอโทษขออภัยทุกท่านด้วยนะครับลาแล้วครับอย่าเจ็บอย่าจนเด้อลำลำรวยกันทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับเนาะสวัสดีครับผม